ส่งฟรีด้วย
มาด้วยแก้มขาวปากแดง
กล่องสีดำนะจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ต้องกลัว นะคะสินค้าเรานะคะได้มาตรฐานจากเธอต้องเข้าใจเพราะฉันไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะคะ GMP แล้วก็นะคะได้มาตรฐานจากโรงงานระดับประเทศ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าใช้ไม่ต้องกลัว นะคะไม่ใช่สบู่เถื่อนแน่นอนสบู่เรามีเลขที่จดแจ้งและลงระบบอย.อย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ แคปเจอ อีกหนึ่งรอบแล้วก็จะไปแล้วนะจ๊ะ เข้าได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มฟรีได้เฉพาะหน้าไลฟ์สดนะคะฮานอยปกติปังมากปังไม่ได้ลูก ฮานอยปกติปังมากค่ะแม่ ปังมันดู เบาเกินไปอยากจะให้แบบ หนักแน่นนิดนึง ลาวแม่ขอปังปังได้ไหมแม่ สองบนไหมคะอุ้ยจะรู้ขนาดนั้น จะอยู่ไม่ได้แล้วค่ะจะรู้ไหมเนี่ยมันจะมาบนหรือจะมาล่างเนี่ยจ๊ะ วันใดปิดมา ลืม อะไรเนี่ยใครมาลงมัดรวมอ่ะเดี๋ยวมัดตาสั่งให้ไปเลย พร้อม ไม่ลงนะคะไม่เอาแนวทางคนอื่นมาลงนะจ๊ะ ขอมัดรวมมัดตาสั่งไปเลยนะ จะมาเอาแนวทางคนอื่นมาลงไม่ลงค่ะจะมาบอกฮานอยมัดรวมมัดตาสั่งให้พร้อมเลยตายเลย อันนี้ไม่ใช่อันนี้ผิด อันนี้จ้า สั่งแล้วโอนแล้วขอให้รวยค่ะ โอ้คอมดับเลยเหรอ ชอบ27และ28นะคะ ควรได้ปิดมา อะไรอ่ะ เหล่าอันเรียบร้อยค่ะ ลูกค้าเพื่อความรวดเร็วนะคะใครที่โอนเงินแล้วเข้าไปกรอกชื่อในระบบให้มันเรียบร้อยเลย นะคะเข้าไปกรอกในระบบกดตรงคำว่าดูโอนเงินเรียบร้อยแล้วหมายเลขบัญชีเราจะเด้งขึ้นไปนะคะให้กดเข้าไปตรงดูออเดอร์และโอนเงินแจ้งออเดอร์นะคะแล้วก็เข้าไปกรอกชื่อให้มันเรียบร้อยแล้วก็บันทึกได้เลย นะคะแค่นั้นเองค่ะแม่ หมดไวมากสบู่อ่ะให้อีก20ก้อน หนูให้อีก20ก้อนนะใครทันรหัส79นะคะ ระบบวิดูดเยอะมาก ให้20ก้อนค่ะ20ก้อนสุดท้ายรหัส79สบู่ฟองมนตราใบเจ๊ฟองเบียร์นะคะมีส่วนผสมของโสมขมิ้นแล้วก็ทองคำตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่หน้าหมองคล้ำหน้าไม่กระจ่างใส นะคะ อ่ะรหัส79ค่ะ20ก้อนสุดท้ายพอโอ้ยเดี๋ยวคนเนี้ยเอฟมาอะไรเนี่ย พิมพ์รอบเดียวนะแม่พิมพ์10 10 10 10 10 10ว่าอะไรทำไมหมดเร็วจังหมดไปคนนี้100กว่าก้อนแหละ แม่พิมพ์รอบเดียวพอลูกค้าบางคนพิมพ์มา10 10 10 10พิมพ์ซ้ำมาค่ะพอเวลาพิมพ์ซ้ำมามันดูดไปแล้วมันดูดไปแม่พิมพ์10 10มา10รอบมันก็ดูดให้แม่ไป100ก้อนนะคะหนูว่าแล้วทำไมหมดเร็วจัง เฮ้ย รหัส79ก็คือ79 79 บาทนะ